ที่เข้มแข็ง สร้างความปลอดภัยและความสงบสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างยั่งยืน ซึ่งกรุงเทพมหานครได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติด สร้างพื้นที่ปลอดภัยในชุมชน พัฒนาเด็กเยาวชนและครอบครัว รวมทั้งป้องกันกลุ่มเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ณ ห้องรอยัลจูบิลี่บอลลูม อาคารเชลเลนเจอร์ อิมแพคเมืองทองธานี พร้อมทั้งพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด 73 จังหวัด และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อนำทุนตั้งต้นที่ได้ไปต่อยอดในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน
นับเป็นมงคลอย่างยิ่งแก่ชุมชนต่างๆที่จะเป็นทุนเพื่อต่อยอดในการสร้างความเข้มแข็งที่เอาชนะยาเสพติดแล้วยังยกระดับในเรื่องการแก้ไขปัญหาเชิงบูรณาการคือมองทุกปัญหาและจัดการทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกันโดยร่วมมือกันเพื่อให้เกิดการพึ่งตนเองทั้งในด้านทุนทางการเงินและทุนทางสังคมทำให้ชุมชนมีศักยภาพสามารถพึ่งพาความเข้มแข็งของตนเองร่วมกันเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยจากยาเสพติดบนพื้นฐานของการให้อภัยทางสังคมด้วยแนวทางสันติทำให้ชุมชนและสังคมเป็นสังคมแห่งคุณธรรมอย่างแท้จริงเช่นความสามัคคีความเกื้อกูลกันโดยใช้กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งเมื่อทำได้ก็ทำให้สังคมหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งดำเนินการขจัดปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนแสดงถึงความศรัทธาร่วมกันของประชาชนในชุมชนและชี้วัดความสามัคคีของประชาชนในชุมชน ขอให้ชุมชนที่ได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกชุมชนในวันนี้จำนวน 50 ชุมชนดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์และขอเป็นกำลังใจให้กับชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องรวมทั้งสิ้น 1,016 ชุมชน ในโอกาสนี้ผมขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและร่วมมือร่วมใจการพัฒนาชุมชนเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติต่อไป
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพ
ลำดับที่ 6 เขตจตุจักรชุมชนรัชดาประชาชื่น ลำดับที่ 7 เขตจอมทอง ชุมชนแก้วกลม ลำดับที่ 8 เขตดอนเมือง ชุมชนสตรีเหล็กพัฒนา ลำดับที่ 9 เขตดินแดง ชุมชนซอยนาทองแยก 1-6 ลำดับที่ 10 เขตดินแดง ชุมชนหมู่บ้านอยู่เจริญ โครงการ 3 ลำดับที่ 11 เขตดุสิต ชุมชนซอยโซดา ลำดับที่ 12 เขตตลิ่งชัน ชุมชนหมู่ 6 ลำดับที่ 13
ขอบพระคุณค่ะ
โอเค ขออนุญาตมองกล้องนะครับผม โอเค พร้อมนะครับ ทึกภาพครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับมองกล้องครับผม บันทึกภาพครับ